สวัสดีครับ นักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึง บทเรียน วิเคราะห์ มูลค่าของ หุ้นนะครับ อาจารย์ใช้คำว่าหุ้นเนื่องจากว่ามันมี2อย่างนะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์กับหุ้นสามัญนะครับ ก็ก่อนที่จะไปถึง เรื่อง หุ้นก็มารู้จักอาจารย์ก่อนนะครับ ก็เป็นอดีตนักศึกษาปริญญาเอกนะครับ หลักสูตร 2 ปี PhD ทางด้านการเงินนะครับ จากเกาะไต้หวันนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่เสนอนะครับ ขึ้นปราศัย ให้ เพื่อนเพื่อนกับ อาจารย์ที่ปรึกษาฟังนะครับ หัวข้อนี้ก็จะเอาไปพัฒนาเป็น วารสารนะครับ เพื่อนฝูง อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ นี่ก็จะเป็นผลงานนะครับ หลักสูตร 2 ปีนะครับ ทางด้านปริญญาเอกการเงินนะครับ ก็ 4.33 นะครับ ปริญญาตรีทางด้านการเงินและธุรกิจนะครับ 2.76 ปริญญาโททางด้านการบริหารธุรกิจนะครับ 3.53 นะครับ ก็มาเข้าถึง เนื้อเรื่องนะครับ จุดแรกก็จะพูดถึง Preferred Stock หรือว่ามูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ ก็หุ้นบุริมสิทธิ์นี้มัน ลักษณะว่ายังไงนะครับก็ในภาคภาษาไทยก็เขียนไว้ชัด ถ้าอ่านแล้วก็เข้าใจนะครับ หุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ เป็นหุ้นที่มีลักษณะกึ่งหนี้สินและกึ่งทุนนะครับ ภาษาอังกฤษว่าไฮบริดนะครับ หรือครึ่งนะครับ คล้ายหุ้นกู้ในเรื่องการจ่ายเงินปันผล ที่มีลักษณะคล้ายดอกเบี้ยจ่ายของหุ้นกู้ ที่ต้องจ่ายเป็นจำนวนคงที่แก่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์และจ่ายก่อนเงินปันผลของหุ้นสามัญนะครับ ก็ใน งบดุลนะครับ ถ้านักศึกษาเช็คดูนะครับ ในตอนที่ ผู้ถือหุ้นและหนี้สินนะครับ หรือว่าหนี้สินและ ส่วนของผู้ถือหุ้น ก็จะมี หุ้นกู้ หรือว่า debt นะหุ้นกู้ระยะยาวหรือว่าบอนด์ ถัดลงมาก็จะเป็น หุ้นบุริมสิทธิ์ถัดลงมาก็จะเป็นหุ้นสามัญนะครับ ดังนั้นถ้าบริษัทมีอันเป็นไปนะครับ หรือว่าได้ประโยชน์มา ก็ต้องปันผลให้เจ้าหนี้ก่อน ถัดมาก็จะเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นหุ้นสามัญนะครับ เนื่องจากว่าหุ้นสามัญนี่มันเป็นมีสภาพเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นเจ้าของก็ต้องรับอะไร หลังจากคนอื่นนะครับ ที่เป็นสูตรนะครับ ถ้าเป็นสูตรของมูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์นะเท่ากับ เงินปันผลนะครับ เงินปันผลหารด้วยอัตราผลตอบแทนนะครับ ก็ไม่มี ลบ โกรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถือว่าเสมือนว่ามันเป็น zero grow นะครับ นี่ก็เป็นสูตรนะครับ ก็ VPS คืออะไรตรงนี้ก็เขียนนะครับ มูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ DPS คือเงินปันผลนะครับ แล้ว KPS ก็เป็นอัตราผลตอบแทนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ บริษัทแห่งหนึ่งนำหุ้นบุริมสิทธิ์ออกจำหน่าย โดยมีการกำหนดจ่ายเงินปันผลหุ้นละ 24 บาทนะครับ ถ้าอัตราผลตอบแทนที่ต้องการเป็น 12% นะครับ มูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เขาก็บอกมาแล้วหุ้นปันผลนะครับก็ dividend แล้วก็อัตราผลตอบแทนนะครับ ก็จะเป็น interest rate นั่นเองนะครับ เท่ากับ 12 แล้วก็เอามาหารนะครับ ก็เท่ากับ 200 บาท นี่เป็นมูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ ขวามือถ้าเขาเปลี่ยนนะครับ มูลค่าของหุ้นบุริมสิทธิ์นี่เขาบอกมูลค่านะครับ100เท่ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็ เงินปันผล 10% แล้วก็ถามหา อัตราผลตอบแทนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็โยกย้ายกันไปนะครับ ก็ย้าย KPA มาด้านนี้ ย้าย101มาด้านนี้ก็ 10 หารด้วย 100 ก็จะเท่ากับ 10% นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ มาถึงหุ้นสามัญนะครับ ในภาคหุ้นสามัญมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ ผู้ถือหุ้นสามัญมีสถานะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ที่อาจารย์พูดไปที่แล้วนะครับ หุ้นสามัญไม่มีกำหนดระยะเวลาไถ่ถอนนะครับ ก็ เมื่อไรที่อยาก แบ่งปันผลกันก็แบ่งกันไปนะครับ ผู้ถือหุ้นสามัญสามารถขายเปลี่ยนมือได้นะครับ สมมติว่าคุณซื้อหุ้นมานะครับ คุณอยากขายคุณก็ขายได้นะครับ มีอัตราผลตอบแทนในลักษณะเงินปันผล dividend นะครับ กำไรส่วนเกินนะครับ ก็เรียกว่า capital gain นะครับกำไรส่วนเกินนี้มันคำนวณยังไงกำไรส่วนเกินก็เอาราคาณปัจจุบันหรือว่าราคาตลาด market price ลบด้วย ราคา หุ้นที่ออกขายช่วงแรกๆแต่ว่าภาษาอังกฤษว่า public offering price หรือว่า book value price นะครับ เดี๋ยวถึงตัวเลขอาจารย์จะบอกนะครับ อันนี้เราได้ capital gain นะครับ ในการเสียภาษีอันนี้ก็ต้องเสียนะครับ คนที่ซื้อหุ้นมาเนี่ยต้องเสียกำไร 2 อย่างนะ เสียภาษี 2 อย่างนะครับ ภาษีจาก capital gain นะครับ ผลต่างระหว่างราคาหุ้นณปัจจุบันและตอนที่ออกขายนะครับ แล้วก็ เงินปันผลนี่ก็ต้องเสียภาษีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเนี่ยซื้อหุ้นสามัญก็ต้อง โดน 2 อย่างนะครับ นี่ก็เป็นสูตรนะครับ ก็สูตรนี้อาจจะมีเขียนไป ตัวอักษรนะครับอาจจะต่างกันไปแล้วแต่ผู้เขียนนะครับ แต่ว่าจุดมุ่งหมายนี่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ P0 มันคืออะไร คือราคาตลาดณปัจจุบันนะครับ 0 คือปัจจุบันนะครับ PT hat นะครับใส่หมวกอย่างนี้ก็หมายความว่าราคาที่คาดหวังในอนาคตนะครับ ส่วน G นี่ก็เป็นอัตราการเจริญเติบโตนะครับ ส่วน KS นี่ก็เป็นอัตราผลตอบแทนนะครับ ขั้นต่ำที่ต้องการ ถ้าใส่หมวกอย่างนี้หรือภาษาอังกฤษ hat นี่คาดหวังนะครับ ก็หมายความว่าอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่คาดหวัง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะ อัตราผลตอบแทนที่ได้รับจริงนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปดูตัวอย่างนะครับ ถ้า ในการคำนวณนะครับ มูลค่าของหุ้นสามัญมันจะมีส่วนผสม 2 อย่างนะครับ ก็คำนวณจาก ผลตอบแทนเงินปันผลนะครับ ก็เอา เงินปันผลนะครับ ปลายปีที่ 1 หารด้วยราคาณปัจจุบันของหุ้น นะครับ อาจารย์ไม่ต้องอ่านนะครับ ก็อธิบายให้เลยนะครับ ถ้าเราเอา และอีกส่วนที่ 2 ก็จะเป็น capital gain นะครับ capital gain คือหมายว่า ผลกำไรนะส่วนเกินนี่เขาเรียกว่ากำไรส่วนเกินนะครับ ไอ้ P ที่หนึ่งนี้เราคาดหวังว่าหุ้นเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ก็มาเอาหักกับราคาหุ้นณปัจจุบันหารด้วยณปัจจุบัน 2 ตัวนี้บวกกับตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ราคาหุ้น ทั้งหมดที่ได้นะครับ เนื่องจากว่าคุณซื้อหุ้นคุณอันที่หนึ่งคุณจะได้ประโยชน์จากเงินปันผล อันส่วนที่สองคุณจะได้จากอัตราส่วนเกินนะครับ บวกเข้ากันนะครับ ก็ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ หุ้นสามัญของบริษัทแห่งหนึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินปันผล 10 บาทในอีก 12 เดือน เห็นไหม 10 บาทในอีก 12 เดือนนะครับ ปันผลนะครับปันผล ถ้าราคาปัจจุบันของหุ้นสามัญเป็น100 บาท ปัจจุบันก็ P0 นะครับ อัตราเงินปันผลที่คาดหวังเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาตามสูตรนะครับ D1 ก็เท่ากับ 10 ใช่ไหมครับก็เรียกว่า เห็นไหมเงินปันผล 10 บาทนะครับในอีก 12 เดือนก็หมายว่าปลายปี 1 ปีก็มี 12 เดือนนะครับ หารด้วย P0 ไปก็เท่ากับ 10% นะครับอันนี้ก็จะเป็น อัตราเงินปันผลที่คาดหวังนะครับส่วน อัตรา กำไรส่วนเกินที่คาดหวังก็ใช้สูตรนี้แล้วกันนะครับว่าอนาคตมัน ราคาหุ้นที่คาดหวังนี่ก็เป็น 105 ใช่ไหมครับราคาหุ้นณปัจจุบันก็ 100 หักกันไปก็เท่ากับ 5 บาทหารด้วย P0 P0 ของเรานี้ก็100 บาทนะก็เท่ากับ 5% นะครับ บวกรวมไปหมดแล้วก็เท่ากับ 15% อันนี้ก็จะเป็นผลได้ในการซื้อหุ้นทั้ง เงินปันผลและอัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง ครับนี่ก็เป็นสูตรเมื่อกี้นะครับเห็นไหมบวกเข้ากันนะครับบวกเข้ากันเนี่ยเมื่อกี้นะครับก็ 15% นะครับ ก็จะเป็นอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังทั้งหมดนะครับก็จะได้จาก อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลบวกอัตราผลตอบแทนจากการขายหุ้นราคาหุ้นนะครับ นี่ก็เป็นไทม์ไลน์นะครับ ไทม์ไลน์นี่เขียนให้เราเข้าใจง่ายนะครับ เราคำนวณ ราคาณปัจจุบันที่คาดหวังนะครับก็เท่ากับเงินปันผลนะครับ แต่ละปีแต่ละปีแล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็นผลณปัจจุบันนะครับก็มาดูไทม์ไลน์เป็นตัวเลขนะครับ โอเคนะก็ยังเป็นสูตรอยู่นะครับอันนี้ zero grow นะครับถ้า zero grow นี่ก็เท่ากับ เงินปันผลหารด้วย อัตราผลตอบแทนนะครับเห็นไหมเนี่ยนะเงินปันผลหารด้วยอัตราผลตอบแทนทำไมไม่เอาไปลบกับ grow G เพราะ zero grow สมมติว่า เขาบอกว่าอัตราการเจริญเติบโตเท่ากับ 5% ทุกๆปี คุณเอาปีที่ 2 5% หักกับปีที่ 1 5% ก็เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับดังนั้นก็เรียกว่า zero grow ถ้า zero grow ก็สูตรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็บอกยังไงนะ จงหามูลค่าหรือราคาหุ้นสามัญ ที่มีการจ่ายเงินปันผลหุ้นละ 10 บาท โดยมีอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำ 12% นะครับ อันนี้ก็บอกมาหมดแล้วนะครับ เงินปันผล 10 บาทหารด้วยอัตราผลตอบแทน 12% นะครับ ก็จะเป็นราคาที่คาดหวังณปัจจุบัน 83.33 บาทนะครับ โอเค อันนี้เป็นสูตรคำนวณ เงินปันผลปลายปีที่ 1 นะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่ zero grow ละ มันจะมีอัตรา เจริญเติบโตนะครับ 10% นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยังไงนะ เงินปันผลหุ้นละ20 บาทนะครับ แล้วก็อัตราผลตอบแทน 10% เจริญเติบโตนะครับ 10% ไม่ใช่อัตราผลตอบแทนนะครับ ก็คำนวณเงินปันผลณปลายปีที่ 1 ก็เท่ากับ เงินปันผลบัดนี้ คูณด้วย 1 บวกอัตราเจริญเติบโตนะครับ ก็ 10% เองนะครับ ก็เราจะได้ ปลายปีที่ 1 ก็เงินปันผลจะได้เท่านี้นะครับ 22 ถ้าเขาอยากคำนวณปลายปีที่ 5 ตรงนี้ก็ บางคนก็เขียน n บางคนก็เขียน t นะครับ ก็ยกกำลัง n ก็ปีที่ 5 ก็ยกกำลัง 5 ไปเห็นไหม แล้วก็คูณเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณเงินปันผลณปีที่ 5 นะครับ เท่ากับ 32.21 นะครับ อันนี้มารวมนะครับ ราคา ที่มีความเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะครับ G ไม่เท่ากันนะครับ ก็ใช้คำนวณสูตรนี้นะครับ อัตรา ราคาหุ้นที่คาดหวังเท่ากับ เงินปันผลณบัดนี้คูณด้วย 1 บวก G G คืออัตราเจริญเติบโตนะครับ หารด้วยอัตราผลตอบแทนหักอัตราเจริญเติบโตนะครับ โอเคนะไปดูตัวอย่างนะครับ เขาว่ายังไงนะครับ อัตราผลตอบแทนขั้นต่ำ 12% นะครับ ก็ KS เท่ากับ 12% นะครับ G ก็เท่ากับ 10% นะครับ ก็คูณเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นคูณเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินปันผลณปัจจุบันนะครับ ใช้สูตรเมื่อกี้นะครับ แทนเข้าไป ก็เท่ากับ เงินปันผลบัดนี้คูณด้วย 1 บวกอัตราเจริญเติบโตก็ 10% นะครับ แล้วก็หารด้วยอัตราผลตอบแทนนะครับ เท่ากับ 12% หักด้วยอัตราเจริญเติบโต 10% นะครับ ก็เป็นราคาหุ้นที่คาดหวังเท่ากับ 1,100 บาท โอเคนะครับ สูตรที่ non constant growth หมายความว่ามีอัตราเจริญเติบโตต่างกันนะครับ อาจจะเท่ากัน 3 ปีและปีที่ 4 ไปก็จะเปลี่ยนเป็นอัตราอื่นนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็พูดนะครับ อัตราเจริญเติบโตในช่วงที่สูงกว่าปกติ 30% นะครับ มีระยะเวลาเท่าไหร่นะ มีระยะเวลา 3 ปีนะครับ 30% 3 ปีนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็น 8% หมายความว่าปีที่ 4 เนี่ยอัตราเจริญเติบโตจะเป็น 8% เห็นไหมดังนั้นการคำนวณจะต้องเปลี่ยนแปลงตามสูตรที่เขาบอกไว้นะครับ สมมติว่าถ้าปัจจุบัน หุ้นสามัญบริษัทนี้จ่ายเงินปันผลหุ้นละ 1.15 บาทณปัจจุบันก็ D0 นะครับ เท่ากับ 1.15 นะครับ และอัตราผลตอบแทนที่ผู้ถือหุ้นคือ KS นะครับ เท่ากับ 12% นะครับ จงหามูลค่าหุ้นสามัญของบริษัทนี้นะครับ ดังนั้นภายใน 3 ปีอัตราเจริญเติบโต 30% ใช่ไหมครับ และก็หลังจากนั้นก็จะเป็น 8% ดังนั้นการคำนวณ เงินปันผลต้องแบ่งเป็น 2 ก้อนนะครับ ก้อนที่ 1 ก็จะเป็น D0 นะครับ คูณด้วย 1 บวก 30% ยกกำลัง 3 และพอได้ผล D ที่ 3 นี้แล้วก็เอา D ที่ 3 นี่คูณด้วย 1 บวก 8% ยกกำลัง 1 บวกเข้ากันแล้วเราจะได้เงินปันผลทั้งหมด โดยดูจาก อัตราเจริญเติบโตต่างกันเห็นไหม จะคำนวณมูลค่าของหุ้นก็ต้อง คำนวณเงินปันผลก่อนนะฮะไอ้ส่วนที่2ก็พูดถึงพวก ผลต่างนะฮะส่วนเกิน ภาษาอังกฤษเรียกว่า capital gain นะครับ โอเคดังนั้นเรามาดูนะครับว่า ไทม์ไลน์นี่มันชัดเจนไหมครับตรงนี้นะครับ อัตราเจริญเติบโต 30% นี่มี 3 ปีนะครับ ปีที่ 4 นี่ก็จะเปลี่ยนมาเป็น 8% ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ เงินปันผลนี้ต้องคำนวณเป็น 2 ตอนนะครับ 3 ปีก็เป็น 1 บวก 30% นะคูณด้วย dividend นะครับ dividend เขาบอกมานะครับ เงินปันผลนะครับเขาก็บอกมานะครับ นี่นะครับ ปีที่ 1 เท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้อาจารย์ก็ลืมไปนะคูณกับ นี่เขาทำ ปีละครั้งนะครับ เราสามารถทำ3 ปีก็ได้ทำปีละครั้งเหมือนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับD1 ก็เท่ากับ 1.4950 นะครับ D2 นี่มันได้มาคำนวณยังไง ก็เอา D1 คูณด้วย1บวก 30% ก็จะได้เท่านี้นะครับ D3 ได้อะไร เอา D2 คูณด้วย1บวก 30% นะครับ ก็ได้ 2.52 นะครับ D3 นะครับเห็นไหม ถ้าเราไม่อยากทำแต่ละปีเราสามารถเอา D0 นะครับที่เขาบอกมานั้นคูณด้วย1บวก 30% ยกกำลัง 3 ก็จะได้ 2.52 เหมือนกัน ที่เขาทำแต่ละปีอย่างนี้เขาอยาก เปลี่ยนจากราคาอนาคตที่คาดหวังเนี่ยให้เป็นราคาณปัจจุบันนะครับ dividend ที่จะได้รับณปัจจุบันเนี่ยนะครับเปลี่ยนณปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับณปัจจุบันเปลี่ยนยังไงมันต้องหารด้วยอะไรนะอันนี้เป็นอัตราผลตอบแทนใช่ไหมครับ future value dividend เงินปันผลที่คาดหวังในปลายปีที่1นะครับคำนวณให้เป็น ราคาณปัจจุบันก็ต้องหารด้วย1บวก 12% ยกกำลัง1หารอย่างนี้แล้วคุณจะได้ เงินปันผลณปัจจุบันนี้เท่ากับเท่านี้นะครับ โอเคทำเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เอา 1.9435 หารด้วย1บวก 12% ยกกำลัง2เนื่องจากว่าปลายปีที่2นะครับ ก็ได้ 1.54 ปีที่3นี่เหมือนกันนะครับก็ต้องเอา 2.52 นี่หารด้วยนะครับ1บวก 0.12 ยกกำลัง3นะครับแต่เราดูว่าตรงนี้นะครับ ราคาที่คาดหวังนะครับ P ที่3นะครับ ราคาที่คาดหวังนี่ก็มีสูตรของมันนะครับ D4 นะครับ D4 ก็หมายความว่าเงินปันผลปลายปีที่4นะครับ นะปลายปีที่4เท่ากับเท่าไหร่นะครับเนี่ย 2.72 นะครับไอ้ 2.72 ได้จากไหนก็ได้จาก 2.52 นี่คูณด้วย1บวก 8% ก็จะได้ 2.72 นะครับแล้วก็คำนวณนะครับ คำนวณหา ราคาหุ้นณ คาดหวังณปีที่3นะครับถ้าราคาหุ้นณปีที่3นี้ก็ต้องเอานะครับเนื่องจากว่าอัตราเจริญเติบโตนี้มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับก็ผลตอบแทนก็ KS 12% ส่วนเจริญเติบโตอัตราเจริญเติบโตก็ 8% ก็ใช้สูตรนะครับหักกับ 8% นี้ออกนะครับหารแล้วก็จะได้ราคาหุ้นที่คาดหวังณปีที่3เท่ากับ 68.21 นะครับตรงนี้นะครับ โอเค นี่นะครับแล้วเราอยากรู้ว่าผลตอบแทนของคนที่ซื้อหุ้นได้2อย่างใช่ไหมครับก็ได้จาก เงินปันผลบวกกับ อัตราราคาหุ้นที่คาดหวังนะครับ บวกเข้ากันก็จะเป็น 70.7366 นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ โอเคนะ 68.21 นี้ก็รู้แล้วว่าจะคำนวณราคาหุ้นที่คาดหวังในปีที่ 3 แต่ในปีที่ 3 นี้ก็มีเงินปันผลที่ได้รับ 2.52 นะครับ ตรงนี้ก็บวกเข้ากันไป ก็เป็น 70.7366 นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมันเป็นมูลค่าณปัจจุบัน ก็ต้องเอา 70.7366 นี่หารด้วย 1 บวก 12% ยกกำลัง 3 นะครับ คนก็จะได้ 50.31 นะครับ ดังนั้นราคาผลที่ได้รับจากการซื้อหุ้นนี้นะครับ ก็เท่ากับทาง 3 ตอนนี้บวกเข้ากันนะครับ ก็จะเป็น 53.19 ณ ปัจจุบันนะครับ เห็นไหมโอเคนะครับ นี่เขากำลังอธิบายเรื่องการคำนวณนะฮะ 1.49 มาจากไหน อาจารย์ก็คำนวณให้แล้วนะครับ 1 บวก G นะครับ G ของเราก็ 30% นะครับ ก็ทำอย่างนั้นเรื่อยไปนะครับ เนี่ยที่ได้มานะครับ ก็พยายามอธิบาย แต่อาจารย์ก็อธิบายมาก่อนแล้วนะครับ โอเคนะดังนั้นก็ผลสรุปนะครับ นี่นะก็ว่ากระแสเงินสดที่เกิดขึ้นสิ้นปีที่ 3 เท่ากับเห็นไหม68 นะครับจุด21 บวกกับ 2.5266 นะครับ โอเคก็เท่ากับ 70.73 นะครับณเมื่อกี้นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมูลค่าปัจจุบันก็เท่ากับมูลค่าอนาคตหรือว่า future value หารด้วย 1 บวก O ยกกำลัง n นะครับ n ของเราก็เท่ากับ 3 O คืออัตราผลตอบแทนก็ 12% นะครับ ก็เท่ากับ 70.736 หารด้วย 1 บวกกับ 0.12 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็เท่ากับ 50.31 นะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ที่เขากำลังอธิบายเหมือนที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้ แต่ว่าเขาจะใช้ตารางนะครับ ตาราง present value timetable นะครับ ถ้าคุณเช็ค 12% กับ period 1 ก็มูลค่าของมันก็เท่ากับ 0.89 นะครับ ก็นักศึกษาก็ไป Google นะครับ เขียนว่า present value timetable มันจะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรวจไป ถ้า period 2 กับอัตราผลตอบแทน 12% ก็ออกมา 0.79 นะครับ ก็เช็คดูเอาเองนะครับอันนี้ก็ปีที่ 3 นะครับ ก็ period 3 อัตราผลตอบแทนนะครับ 12% นะครับ ก็ตรงกับเท่าไหร่ 0.7118 นะครับ เห็นไหม ก็ทำกันอย่างนี้ไปนะครับ และบวกเท่ากันทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น 53.19 นะครับตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า มาถึง จุดจบในการอธิบายถึง การคำนวณมูลค่า ของ หุ้นนะครับ อาจารย์จะใช้หุ้นเนื่องจากว่ามันมีหุ้นบุริมสิทธิ์กับ หุ้นสามัญนะครับ ก็ จบแค่นี้นะครับ แล้วก็เจอกันในบทเรียนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ